ขอเสียงหน่อย เรียนพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านครับ ก็ต้องผ่านไปเป็นวันที่สองเรียบร้อย ขอประกาศอีกครั้งหนึ่ง ให้พี่น้องที่ยังไม่ได้เข้าใจ แล้วให้เตรียมหุ้นส่วนพรรคพวกเพื่อนฝูง เซ้งด่วนปปช. เพื่อที่จะเอาเงิน รายได้ทั้งหมดไปให้พี่น้องชาวไร่ชาวนาที่จำนำข้าว ให้บอกต่อๆกันไปปปช. เซ้งด่วน เพื่อที่จะเอาเงินทั้งหมด ไปให้พี่น้อง ที่จำนำข้าว ที่ยังไม่ได้รับ เงินส่วนนั้น เพราะฉะนั้นให้ช่วยบอกต่อๆกันไปใครจะลงหุ้นน้อยหุ้นมาก ที่จะเอาไปฝากออมสินไม่ต้องดึงออกมา เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันต้องพูดจาปราศัยกัน คนเรา มันต้องมี จิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่าใครหน้าไหนก็ตาม ถ้าขึ้นชื่อว่าเกิดเป็นคน ไม่แล้งน้ำใจ มีใจให้ทุกๆคน นี่คือคนของคนเสื้อแดง ส่งเสียงดังๆไปถึงสุเทพเทือกสุบรรณหน่อยม็อบกบฏ วันนี้ก็ได้ยินข่าวว่า แห่ไปขอทานเส้นถนนลาดพร้าว ถนนลาดพร้าวนี่ก็ตั้งแต่ไหนแต่ไร แต่ผลสรุปก็บอกว่า ไม่มีใครบริจาคเลย ถ้าสุเทพเทือกสุบรรณไปไม่แน่ ทั้งคกทั้งสากอาจจะปลิวใส่ก็ได้นี่สุเทพไม่ไป มีแต่ลูกน้อง พี่น้องที่รักทั้งหลาย ทุกท่านทุกคน ไม่ว่าใครก็ตาม พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัด เดี๋ยวนี้ เริ่มโจทย์ขานสนทนาในวงสภากาแฟ เริ่มแล้ว แล้วก็ยิ่งยิ่งด้วยซ้ำไป เขาถามอย่างเดียวคือ ม็อบกบฏสุเทพเทือกสุบรรณที่เป็นเลขา แล้วเขาก็บอกว่าอ้าว ประธานไม่มีเหรอ คนที่อยู่ในวงสนทนากาแฟก็บอกว่าอุ้ยรู้แล้ว ประธานน่ะรู้แล้ว ทั้งรองประธานด้วยแล้วก็ที่ปรึกษาด้วย อีกคนหนึ่งก็บอกว่าใคร คนนั่นแหละใครล่ะเอ้ยไม่ต้องบอกรู้หมด พี่น้องที่รักทั้งหลายนี่มันเกิดอะไรขึ้น ทางด้านโซเชียลเน็ตเวิร์ก ไม่ว่าจะทางด้าน Facebook ออนไลน์ ส่งไลน์หากัน พี่น้องครับ ต่างประเทศ เขาได้พูดโจทย์ ต่างๆนานา เขารู้หมด ว่าเมืองไทยเนี่ยเกิดม็อบขึ้นเนี่ยสาเหตุเพราะอะไร ตั้งม็อบกบฏขึ้นมาใครได้ผลประโยชน์ใครเสียผลประโยชน์ ผมบอกตรงๆคุณทำอะไรไว้นี่คือผลแห่งกรรมที่คุณจะได้รับอย่างแน่นอน แม้ว่าคุณจะอยู่ข้างหลัง คุณจะอยู่ด้านซ้ายด้านขวา พี่น้องประชาชนเขารู้หมด ไม่ว่าคุณจะอยู่อย่างไรก็ตาม เขาบอกต่างๆนะนะ เขาบอกว่าเอาเมื่อไหร่พวกนี้ทั้งโคตรแล้วมันจะตาย เขาพูดแค่นี้ ผมไม่ได้สาปไม่ได้แช่งอันนี้ผมบอกผมพูดผมคุยให้พี่น้องต่อฟังต่อยอด อันนี้ผมได้ยินแบบนี้จริงๆ ไม่ใช่โกหกพกลม ไม่ใช่ปั้นน้ำเป็นตัวเหมือนพรรคประชาธิปัตย์อันนั้นผมไม่เอาแน่นอน ต้องคุยกันรู้เรื่อง พูดภาษาของพี่น้องคนเสื้อแดง มองตากัน พยักหน้าให้กันก็รู้แล้วว่า เป็นผู้ที่มีความโอบอ้อมอารี ซึ่งกันและกัน อยู่ด้วยกันเหมือนญาติเหมือนมิตร พี่น้องครับ ข่าว เมื่อเช้า ก็บอกว่า ประมาณ สี่ห้า คน ที่อยู่แถวแถวราชเทวี ถูกกาดม็อบกบฏ ทำร้าย ปางตาย ทั้งห้าคน นี่พี่น้อง เมื่อวานนี้ก็บีบแตรมานี่แล้วก็ชูนิ้วกลางขึ้น ผมบอกตรงๆเลยว่า ถ้าเสื้อแดงทำแบบนี้ไปอยู่ที่ม็อบกบฏ ผมบอกเลยบอกว่าเหลือแต่ซาก ผมบอกตรงๆ ผมต้องคิดนึกถึงเพื่อนแท็กซี่ นี่ขนาดแค่ติดสัญลักษณ์ เรียกร้องความเป็นธรรมของคนเสื้อแดงความจริง เรียกร้องหาความจริงเรียกร้องหาความเป็นธรรม ต้องการเลือกตั้งไม่ต้องการเลือกตั้งนี่พี่น้อง ถูกยำปางตาย ใครๆก็บอกใครๆก็พูด ในทางด้านประชาธิปไตยนี่สิทธิเสรีภาพ คำว่าสิทธิเสรีภาพ เราปฏิบัติอยู่ในขอบข่ายไม่นอกกฎหมาย แต่ถ้ากฎหมายผู้ที่บอกว่า จัดการคนที่คอร์รัปชันพวกที่คอร์รัปชันแล้วให้สิ้นซากต้องถามบอกว่าปปชนี่ทำอะไรอยู่ในปปชเนี่ย ไม่มีว่าน้ำจะท่วม ปีไหนก็ตามแถวแถวนี้ไม่มี ตอบง่ายๆเอกสารน้ำท่วม แล้วไปพูดอะไรให้ใครฟังแล้วเขาจะฟังเหรอแล้วเขาจะเชื่อเหรอ สิ่งเหล่านี้ ให้พี่น้องได้ฉุกคิด เรื่องเมื่อวานวาน ยังไม่กี่เดือน ก็พยายามที่จะเอามาพิจารณา แล้วก็เรียก ท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร มารับทราบข้อกล่าวหาในโครงการจำนำข้าวดู โครงการของสมัยแต่ไหนแต่ไรของพรรคประชาธิปัตย์เงียบ ในครั้งนั้นที่ประกันราคาข้าว ถามจริงๆวิชามหาคุณเนี่ย เป็นหัวโจกในของทีมงาน ผมถามตรงๆจะปล่อยไว้หรือเปล่าคณะของปปชที่มาจากคนมันชั่วจะเอาไว้หรือเปล่า จะเอาไว้ไหม ตอบดังๆจะเอาไว้หรือเปล่า วิชามหาคุณทั้งทีม คุณจะแพ็กทีมไป สร้างทีมงานของคุณอยู่ศาลากลางจังหวัดนนทบุรียังไง นั่นมันเรื่องของคุณ แต่พี่น้องประชาชนเขาต้องการนี่ ความเสมอภาค ไม่ใช่ว่ารับ ใครคนใดคนหนึ่งสั่งการมาจากข้างหลังจัดการพรรคเพื่อไทยจัดการพี่น้องฝั่งฟากตรงกันข้ามกับพวกเราแล้วให้สิ้นซาก แล้วพิจารณาคดี อย่างสุกเอาเผากินแบบตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพี่น้องไม่เอาแน่นอนใช่ไหมครับพี่น้องครับ เอาไหม วิชามหาคุณ ผมบอกว่าคุณเนี่ยน่าจะพิจารณาตัวเองได้ ถ้าถามบอกว่าคุณได้โปรดเกล้าหรือเปล่า ก็ไม่ตอบ ทั้งทีมงานทั้งลูกน้อง เนี่ยอยู่ในเนี่ยตอบข้างๆคู่ๆก็บอกว่า นี่คือฉันทานุมัติ รัฐธรรมนูญจัดให้ พี่น้องครับ ในทางด้านกฎหมายถ้าพูดถึงกฎหมายเนี่ยเราสู้เขาไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นทาง ไหนก็ตาม เราสู้เขาไม่ได้ แต่เราจะสู้ในทางจริยธรรมมันสมควรสมเหตุสมผลหรือไม่นี่คือสิ่งที่กวปที่จะเดินหน้าทวงถามความเป็นธรรมอย่างแน่นอน นี่คือสิ่งนี้ ที่เราต้องการ ว่าความจริงมันมาจากไหน ใครเป็นคนสั่งเบื้องหน้าเบื้องหลังอยากจะรู้ ให้วิชามหาคุณตอบดังๆให้ พี่น้องคนไทยได้รับทราบแล้วก็รู้โดยทั่วกัน รับคำสั่งรับงานมาจากไหน ใครเป็นคนสั่งแล้วทำตามใคร ถามตรงๆวิชามหาคุณทั้งทีมงานของคุณทั้งอนุกรรมการเนี่ย ไม่รู้เลยเดี๋ยวว่าคุณรับเงินเดือนนี่จากภาษีประชาชน ไม่ใช่มันตกลงมาจากดาวดึงส์ชั้นฟ้ามันไม่ใช่มันออกจากมือภาษีของประชาชน นี่ยังไม่เข้าใจล่ะ ผมไม่ได้เรียนกฎหมาย ความรู้งูงูปลาปลาพออ่านออกเขียนได้คุยกันได้ทั้งภาษาใจและภาษาชาวบ้านคุยกันได้ วิชามหาคุณทั้งทีมงาน จบชั้นไหนผมไม่รู้ แต่คุณพูดภาษาคนกับพี่น้องประชาชนคนรากหญ้าคุณพูดไม่รู้เรื่องคุณพูดภาษาอะไรกันแน่ คุณพูดภาษาอะไรส่งเสียงภาษาอะไรให้กับประชาชนได้รู้ ภาษาอะไร วิชามหาคุณทั้งอนุกรรมการทั้งทีมงานคุณคุณฟังไว้ ผมไม่ได้พูดนี่ผมถามพี่น้องที่อยู่ข้างหน้าเวที เพื่ออยากจะให้คุณได้ฟังว่าพี่น้อง ผู้ที่มีความรู้แบบนี้ แบบชนชั้นปัญญา ชาวบ้านธรรมดา อยากจะให้คุณรู้ได้ว่าคุณเนี่ยความรู้ของคุณเนี่ยพูดภาษาอะไรแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ มันให้ ทั้งคณะ พี่น้องครับ บางคนบอกว่า องค์กรอิสระมันไม่ดี แต่มันก็มีส่วนดี สถาบันขององค์กรอิสระนี่มันดีอยู่แล้ว แต่คนมันทำเหี้ยเสียเอง เป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์ ถ้าเซ็งมีคนซื้อมีคนรับจ้างมีคนเอาเงินมา มันเป็นประโยชน์ มันไม่ใช่ไม่เป็นประโยชน์นะ พรุ่งนี้มีคนมาเซ็งเอาเงินมา ต่อให้พี่น้องชาวไร่ชาวนา ผู้ที่ยังไม่ได้เงินจำนำข้าว นี่มันมีประโยชน์ แต่สำหรับคนน่ะทั้งทั้งที่ไม่มีประโยชน์แล้วมันยังทำเหี้ยให้บ้านเมืองชิบหายซะอีก แสดงว่าวิชามหาคุณทั้งทีมเนี่ยปปชเนี่ย ไม่รู้และไม่เข้าใจบุญคุณของพี่น้องประชาชนที่เขาเสียภาษีเลี้ยงทั้งลูกเลี้ยงทั้งเมีย จ่ายเงินเดือนให้แม่บ้านอีกซะอีก นี่เงินภาษีของประชาชน ไอ้ยังไม่รู้อีก แม่งเอาอะไรคิด มีปัญญาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นกวป ได้ยื่นหนังสือ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระทั้งทีม ทั้งปปงปตัวน่ะจนกระทั่งถึงแจ้งวัฒนะไอ้โลนอันทะอิสระตรงนั้นอยู่กันก็ใช่ ไม่อยากพูดถึง มันเลยเถิดหักโค้งไม่ทันมันก็เลยเลยโค้งพอดีตกฟากแจ้งวัฒนะ มันเป็นแบบนี้ มันขึ้นอยู่กับคน ถ้าไม่สร้างปัญหาปฏิบัติหน้าที่ ต้องรู้บทบาทหน้าที่ของตัวเอง นักกีฬาฟุตบอล ประตูเนี่ยจะวิ่งออกไปอยู่ในศูนย์หน้ามันเป็นไปได้ไหมไม่ได้ ผู้ที่ทำหน้าที่ประตู ก็อยู่รอที่ประตู ฟุตบอลมามีหน้าที่ป้องกัน ไม่ใช่ว่าคนที่ดูแลรักษาประตูนี่โน่นจะวิ่งไปเป็นศูนย์หน้ามีหน้าที่อย่างเดียวนั่นชุดประตูชุดฟุตบอลเนี่ยเข้าโกเข้าประตูนี่มันไม่ใช่ ใครก็ตาม ถ้าทำหน้าที่อยู่ในขอบเขตของตัวเองรู้บทบาทหน้าที่ของตัวเองเนี่ย บ้านเมืองพี่น้องที่อยู่รอบข้างแล้วผู้ที่ พยายาม จะให้บ้านนี้เมืองนี้ได้อยู่ดีกินดีได้เจริญก้าวหน้าแล้วมันจะไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าใครก็ตามอันนี้มันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน ไม่ใช่จบด็อกเตอร์ด็อกแต๋วแล้วบอกว่าโอ้โหชั้นใหญ่ชั้นสูง คนต่างจังหวัดไม่มีการศึกษาแล้วจะมาการเลือกตั้งเป็น เลือกคนนั้นคนนี้เป็นนายก บอกตรงๆ นายกทักษิณชินวัตร เป็นลูกชาวไร่หลานชาวนาต่างจังหวัด ท่านสมชาย ยิ่งลักษณ์ชินวัตร คนต่างจังหวัดทั้งนั้น ไม่ใช่คนเกิดที่กรุงเทพ คนที่กรุงเทพจริงๆเรียกโจรเข้ามาบ้านตัวเองแล้วมาปล้นบ้านตัวเองข่มขืนบ้านตัวเองแล้วมันใช้ได้ที่ไหนนี่มันสมองของคนกรุงเทพแบบนี้มันไม่ใช่ ต้องช่วยกันคิด ต้องช่วยกันแก้ปัญหา ต้องช่วยกันก่อร่างสร้างแปลงให้บ้านนี้เมืองนี้เจริญด้วยดี อันนี้แม่งเอาอะไรคิด ไปเรียกโจร แล้วเอาน้ำมันราดแล้วก็เผาบ้านตัวเองมันใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ ให้พี่น้องได้รู้ แล้วก็ต่อยอดกันไปว่า คนพวกที่มันทำให้บ้านเมืองชิบหายเนี่ยคือปปช ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้อง ที่อยู่ที่นี่ เสียสละเวลาเวลา เป็นกำลังใจให้พี่น้องที่ดูการถ่ายทอดสด ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศ ได้ดูการถ่ายทอดสดเวทีสดๆจากปปช มีกวป มีกวปที่กล้าชนปปชนี่เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนสู้ต่อไปเป็นโอกาสของเราชัยชนะไม่อยู่ไกล
ปรบมือดังๆพี่